ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงพ่อหนูเป็นหมีอีกแล้ว วันนี้วันที่ 6 มิถุนายนครับ เมื่อวานเรามาดูเรื่องของตัว Hilux REVO เปิดตัว แล้วป๊าก็รีวิวไปแบบตัว Cab Z Edition ตัว Entry เนาะ วันนี้รถทดลองขับมาแล้วนะครับเป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาทดลองขับไปด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูรถตัวจริงเลยนะ หลังจากที่เรามา1วัน ก็วันนี้ อยู่นอกติดถนนใหญ่นะ เสียงจะดังนิดนึงครับ วันนี้ป๊าจะพามาดูตัว Cab Prerunner ขับเคลื่อน 2 ล้อ เครื่องยนต์ 2004 เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ มาดูด้านหน้ากันดีกว่า อย่างที่เมื่อวานเราโชว์ไปแล้วนะครับ ด้านหน้าตัวกระจังหน้ารถสังเกตไหมครับ เป็นเหมือนเมื่อวานแต่มีเสริมหล่อขึ้น เมื่อวานจะเห็นผิววัสดุ สีดำนะ วันนี้จะเป็นตัวสีเมทัลลิกเนาะ สีออกเทาๆนิดนึงนะครับ
ขอซูมใกล้ๆแป๊บนึง
เสริมสีเห็นไหมกล้องจะเห็นสีป่ะ
โอเค เห็น
ไฮไลท์จะดูให้ลงตัวมากขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับ แล้วเสริมด้วยตัว โคมไฟหน้า โคมไฟด้านหน้าสังเกตนะครับ จะเป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์นะเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์พร้อม light guiding เห็นไหมครับ แสงตัวนี้ สังเกตตัวเมื่อวานที่ป๊าชี้ให้ดูตัว Cab Z Edition ตัวโคมไฟเขาใส่ใจเรื่องของตัวมิติที่ทำเพิ่มขึ้นมานะทำให้ไฟเลี้ยวเนี่ยที่ออกมาส่งสัญญาณไฟเลี้ยวที่ออกมาเนี่ยจะเห็นตั้งแต่ด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าด้วย ส่งสัญญาณไปด้านหน้าด้วยรวมถึงไฟตัว light guiding ด้วยนะครับ ตัว light guiding นี้ด้วยเนาะเรามาดูเส้นสายเรื่องของตัว ไฟตัดหมอกเห็นไหมครับถึงดวงเล็กๆอย่างนี้นะแต่ให้ความสว่างสูงมากเดี๋ยวป๊าเปิดให้ดูรอสักครู่ เห็นไหมจะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับลักษณะไฟเลี้ยวเขาวิ่ง แล้วก็มีตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวด้วยนะครับ
อ่า
เสริมมาตัวโปรเจคเตอร์เนาะแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกโคมไฟสวยขึ้น หรือเปล่า อันนี้ต้องถาม เพื่อนๆดูนะครับ ว่าสวยขึ้นหรือเปล่าป๊ามุมมองป๊าว่า มันดูลงตัวมากขึ้นนะครับ โดยส่วนตัวดูว่าลงตัวมากยิ่งขึ้น เนาะเดี๋ยวปิดไฟก่อน อีกส่วนหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านได้มองมาเราตามมาล้อหลังกันดีกว่า ในส่วนของล้อหลังนะครับ ในส่วนของล้อหลัง ยางที่ให้มานี้เป็นขอบขนาด 265 นะยาง265 นะครับ 265 มิลลิเมตรนะครับ ซีรีส์ยาง อยู่ที่ 65 ขอบ 17 นิ้วนะครับ ขอบ 17 นิ้ว ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับมะ ไลท์ตรงนี้เขาลดมาถ่ายเห็นแหนบปะเห็นแหนบปะ
แน่
อ่ะมาดูช่วงล่างด้านหลังครับช่วงล่างด้านหลังเขาเปลี่ยนวัสดุของแหนบครับเปลี่ยนวัสดุของแหนบที่ใช้ทำแหนบเนี่ยเป็นเหล็กชนิดพิเศษเรียกว่า high tensile เนาะมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นและเขาลดปริมาณจำนวนแผ่นของแหนบนะครับจากเดิมรวมทั้งหมดเนี่ย5แผ่นตอนนี้ลดเหลือแค่3แผ่น ตอนนี้ลดอยู่3แผ่นแล้วส่งผลให้ทำให้เกิดอะไรแหนบเหลือ3แผ่นเนี่ยตัวแหนบหลักที่รับแรงกระแทกตัวบนเนี่ย2แหนบ2ชิ้นบนเนี่ยครับจะทำให้รองรับเขาเรียกอัตราการสะเทือนรถเนี่ยได้นุ่มนวลมากยิ่งขึ้น โดยที่ตัวแหนบรองหรือ K2 ตัวนี้ครับจะรับน้ำหนักทำให้บรรทุกได้มากเท่าเดิม เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันว่าช่วงล่างที่ปรับเปลี่ยนใหม่นี้จะนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้รถทดลองขับเพิ่งมาถึงเนาะไม่รู้ว่าแรงดันลมยางเนี่ยจะ มาในลักษณะที่เหมาะสมหรือยัง หลายท่านอาจจะรู้นี่ป้ามาให้ดูนี่มา ตัวลมยางรถนะครับรถ Toyota ทุกคันเนี่ยให้มาดูที่ประตูด้านคนขับ มันจะมีปริมาณแรงลมยางบอกนะฮะ รถเราเติมลมยางเท่าไหร่ถ้าเป็นรถ Toyota เปิดที่ประตูด้านคนขับดูที่เสาประตูเนาะว่ารถคันนี้ บรรทุกเท่าไหร่ด้านบนเห็นไหมเป็นรูปรถเปล่าเติมที่วงเล็บ29แรงดันนะเปลี่ยนเป็นหน่วยเป็น PSI นะครับนิยมบ้านเรานิยมใช้หน่วยนี้กัน ตามปั๊มปตทต่างๆ ตามสถานีน้ำมันต่างๆที่มีตู้ออโต้ให้เรากดเป็นตัวเลขจะเป็นหน่วย PSI ทั้งหมด อันนี้ด้านหลังเห็นไหมฮะด้านหน้า29ด้านหลัง29นี้คือรถเปล่า รูปด้านล่างด้านหน้า29ด้านหลัง29อันนี้คือมีบรรทุกสัมภาระ นะเอาโอเคเอาไว้ใช้งานแล้วกันในกรณีที่เป็นรถรุ่นไหนก็ได้ครับลองสังเกตดูโอเค ตามดูไฟท้ายกัน สติ๊กเกอร์ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ Prerunner เนาะ ไฟท้ายปรับเปลี่ยนใหม่นะฮะเป็น LED เป็นลักษณะเหมือนเลข3เห็นไหมหน้าเหมือนเลข3ปั๊บเปิดให้ดูแป๊บเดียว ไฟหรี่ครับ ติดปะ ติดยัง
ไฟหลีคือตรงไหนอะ
ติดยังแดงๆขึ้นมา
มาดูมาดู
อันนี้คือเวลาเปิดไปกลางคืนจะเห็นลักษณะเป็นแบบนี้ เห็นนะเห็นไหมครับสวยไหม
อือหือ
เดี๋ยวป้าลองเหยียบเบรกดู สวยงามสวยงาม ก็น่าจะมีหลายคนที่ชอบและหลายคนที่ไม่ถูกใจแหละเนาะเรื่องของการดีไซน์อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลแล้วกัน นะครับเป็นความชอบส่วนบุคคล สิ่งที่ป้าชอบสำหรับตัวกระบะนะครับในตัว Prerunner ตัวนี้ให้กุญแจเป็นแบบ jackknife key เนาะก็จะมีปุ่ม ล็อกรถปุ่ม panic แล้วปุ่ม unlock เนาะกดกุญแจหนึ่งครั้งกดกุญแจออกมานะครับต้องการพับเก็บเรากดค้างแล้วก็พับลงไป แค่นั้นเสร็จเนาะเป็นแบบลักษณะ jackknife key กดปุ๊บก็สตาร์ทรถได้ มาพูดถึงพวงมาลัยครับพวงมาลัยตัวนี้ของรีโว่เนาะ สามารถปรับได้สี่ทิศทางมีใกล้ตัวผู้ขับขี่ไกลตัวใกล้ไกลนะแล้วก็ปรับสูงปรับต่ำได้สี่ทิศทางนะสูงต่ำใกล้ไกลนะครับนี่ป๋าปรับ เอาไว้ในทางที่ป๋าชอบเนาะ ไหน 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 ไหนเราก็ได้มีโอกาสมาทดลองขับแล้วเราลองมาปรับท่านั่งรถให้ถูกต้องกันดีกว่า ขออนุญาตแนะนำการปรับท่านั่งรถที่ถูกต้องให้ดีกว่านะครับสำหรับการขับขี่รถที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ คืออย่างนี้มีเทคนิคง่ายๆอย่างนี้ครับก็คือปรับเบาะเนี่ย ให้ใกล้กับพวงมาลัยถามว่าใกล้แค่ไหนใกล้แค่เรานั่งหลังพิงเบาะธรรมดานะครับเรายืดแขนไปอย่างเงี้ยให้บริเวณข้อมือด้านล่างเนี้ยด้านใต้ข้อมือเนี้ยพาดอยู่บนพวงมาลัยพอดีนะครับพาดอยู่บนพวงมาลัยอย่างนี้แสดงว่าไกลไป นี่ป้าไกลไปนะป้าปรับใหม่ ใกล้พอดี ใกล้พอดีปรับอย่างนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นการปรับนี้ทำให้เวลาเรา control รถว่าจะหักซ้ายหักขวาเนี่ยเราสามารถ control ทิศทางของตัวรถได้ เนาะ control ทิศทางตัวรถได้แล้วก็ปรับให้ตัวเท้าซ้ายเราเนี่ยครับ มาถ่ายด้านล่างเห็นปะ เท้าซ้ายเราเนี่ยเขาจะมีแป้นให้เหยียบตรงนี้ขอโทษนะครับใช้เท้าเขาจะมีแป้นให้เหยียบด้านซ้ายเนี่ยเวลาขับขี่เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ก็แต่ เราสามารถจะมีแป้นพักเหยียบเพื่อยันตัวเองให้อยู่ติดกับตัวเบาะ มันทำให้เราสามารถ control รถให้อยู่บนถนนได้นะครับลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุโอเค ตัว gap หรือตัวศีรษะ headroom เนี่ย แล้วแต่เราชอบครับอาจจะมีช่องว่างบนศีรษะเล็กน้อย ถ้าระยะที่แนะนำก็คือประมาณ1กำปั้น1กำปั้นนะครับก็คือเอากำปั้นเนี่ยเรากำนะวางไว้บนศีรษะปุ๊บประมาณ1กำปั้นนะครับถือว่าระยะโอเคละ เนี่ยประมาณนี้โอเคแล้ว โอเค นะครับ ตอนนี้เราปิดประตูแล้วนะครับเสียงในรถก็จะ เงียบเงียบขึ้นเงียบขึ้นเมื่อกี้อยู่ติดถนน ทีนี้เรามาชมเรือนไมล์กันครับ ครับเปิดเรือนไมล์ปุ๊บ เรือนไมล์สวยงามเป็นรูปหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่นะครับ MID แสดงอัตราสิ้นเปลือง เรามาดูหน้าจอเรือนไมล์ใหม่นะครับอันนี้เป็นเข็มความเร็วนะครับความเร็วรถแล้วก็ตัวปริมาณน้ำมันที่เหลือนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือจะเป็นรอบเครื่องยนต์แล้วก็อุณหภูมิ ของเครื่องยนต์นั่นเองเนาะ แล้วก็หน้าจอที่เป็นไฮไลท์หน้าจอแสดงข้อมูลขับขี่ 4.2 นิ้วนะครับหน้าจอนี้บอกอะไรเราบ้างมีข้อมูลหลายตัวเลยนะครับท่านอุณหภูมิภายนอกรถนะครับ เรื่องของตัวคะแนนค่าคะแนนในการขับขี่ นะครับว่าเราขับขี่ได้คะแนนประหยัดมากน้อยแค่ไหนในการขับขี่เนาะ ตัวหน้าจอตัวใหม่ MID ตัวนี้ครับจะบอกองศาของล้อที่เลี้ยวสัมพันธ์กับพวงมาลัย นะเดี๋ยวป้าลองหมุนให้ดูนะครับหมุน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 เห็นไหมล้อเลี้ยวไปทางขวามีไว้ทำไมมีไว้สำหรับรถที่ใช้ลักษณะออฟโรดครับว่าขณะที่ขับขี่กำลังจะผ่านอุปสรรคไปนั้น ล้อทำมุมอย่างไรกับพวงมาลัยการหลงทิศหรือเอาไว้ประยุกต์ใช้สำหรับ คนที่ต้องการถอยจอดหรือจอดรถเข้าซองเนี่ยเรามีบางครั้งที่หมุนพวงมาลัยไปแล้วหาไม่เจอตกลงตอนนี้ล้อมันหมุนทางไหนกันแน่ ใช่ไหมตอนนี้ล้อหมุนทางไหนกันเนี่ยตัวนี้ช่วยได้เข้าท่านะเข้าท่า เพราะว่าเข้าท่ามากเลยนะครับสำหรับคนที่ขับรถเนาะตัวต่อไปเป็นข้อมูลเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ ไม่ลง detail แล้วกันนะข้อความแจ้งเตือนในกรณีที่รถเกิดข้อบกพร่องใดๆก็แล้วแต่จะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมานะครับสามารถเปิดแนบดูจากคู่มือตัวรถได้เนาะ แล้วการตั้งค่าต่างๆพวกนี้ปรับตั้งค่ามิเตอร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษหน่วย unit เป็นกิโลเมตรต่อลิตรหรือเป็นลิตรต่อ100กิโลพวกนี้ครับ ปรับค่าต่างๆวันนี้ไม่ลง detail ดีกว่านะครับประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ทีนี้อยากให้ดูภายในนะครับ รถ Hilux Revo น่าจะมีหลายท่านรีวิวไปแล้วล่ะเรื่องของตัว ที่วางแก้วน้ำนะครับ เขาประยุกต์ให้สามารถใส่เหรียญก็ได้หรือจะเป็นวางแก้วน้ำก็ได้นะสามารถวางเข้าไปได้ ขนาดใหญ่ใส่แก้วกาแฟสบายครับ ด้านขวาเป็นตัวปรับกระจกต่างๆนะมีเรื่องของกระจกมองข้างเรื่องของกระจกบานซ้ายและบานขวานะครับเป็นระบบ central lock ตัวรถ ต่างๆเนาะนะครับ โอเค ตัว ถัดมาที่อยากแนะนำครับเป็นตัวเครื่องเล่นนะฮะเครื่องเล่นอันนี้ป้ายังไม่เคยเล่นเลยนะแต่หน้าจอเนี่ยมีข้อมูลแสดงเนาะล่าสุด 15.4 ลิตรต่อ100กิโลระยะทางที่ขับได้108กิโลคือน้ำมันในถังตอนนี้วิ่งได้ประมาณ108กิโลเนาะ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay นะครับรองรับ Apple CarPlay แต่ป้าปัญหาของป้าคือป้าใช้โทรศัพท์
Android
Android ใช้โทรศัพท์ Android เนาะ ก็เลย ไม่ได้เชื่อมต่อให้ดูนะครับไม่ได้เชื่อมต่อให้ดูแต่น่าจะเหมือนในโคราแหละครับเสียบปุ๊บก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยเนาะ มาดูเรื่องของคอนโซลกลางกันครับก็จะมีช่องเสียบ 12 โวลต์นะเอาไว้ชาร์จ อะไรตามอัธยาศัยนะครับแล้วก็จะมีตัวช่อง USB กับ AUX สำหรับเสียบเข้าเครื่องเสียง เนาะ แล้วก็ตัวนี้จะมีระบบปิด VSC ระบบการปิด VSC TRC นะครับเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ หลายหลายคนคงคุ้นเคยกับเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะสำหรับรถกระบะก็มี P Parking R ถอยหลังนะครับเกียร์ N คือเกียร์ว่างเนาะแล้วก็ D driving ปกติแล้วก็ตัว S เป็น sequential นะครับสามารถ ดึงจาก D มา S ได้แล้วก็โยก ให้เลียนแบบเกียร์ manual นั่นเองนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่ง นะเดี๋ยวเราไปลองรถกันดีกว่าคันนี้มีความ safety พื้นฐานอะไรบ้างนะ ถ้าอย่างแรกเลยระบบ ที่เห็นแต่ไม่อยากใช้ก็คือถุงลมนิรภัยนะมีทั้งหมด3ตำแหน่งนะครับก็มีตัวคนขับที่พวงมาลัยเนี่ยกับผู้โดยสาร อีก1ตำแหน่งแล้วก็ตัวหัวเข่า ผู้ขับขี่อีก1ตำแหน่งนะครับ เนาะแล้วก็ตัวระบบป้องกันและล็อก ABS มีมาให้นะครับระบบBA เสริมแรงเบรกทำให้ระเบรกสั้นลงนี่ก็มีมาให้ระบบ EBD กระจายแรงดันน้ำมันเบรกนะครับช่วยรถเนี่ยสมดุลทั้งเข้าโค้งแล้วก็ตัวบรรทุกหนักอันนี้ก็มีมาให้นะครับระบบVSC TRC Traction Control นะครับอันนี้เป็นระบบควบคุมการทรงตัวตัวรถป้องกันรถลื่นไถลนะครับช่วยขับขี่ได้ง่ายยิ่งขึ้นอันนี้ก็มีมาให้เรียบร้อย นะครับ จริงๆรถคันนี้มีโหมดการขับขี่ทั้งหมด3โหมด3โหมดนะ คือโหมดทั่วไปเนี่ยถ้าไม่กดอะไรเลยเรือนไมล์จะไม่เห็นอะไรเห็นไหมอันนี้คือโหมด normal นะครับถ้าเมื่อใดเรากด eco mode ตัวนี้ปุ๊บ รถคันเร่งของรถเนี่ยจะตอบสนองช้าลงประมาณ 20% ทำให้อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยประหยัดไปได้อีกประมาณ 20% นั่นเองง่ายๆเลยนะครับส่วนเมื่อไหร่ที่เราเร่งรีบกดเป็น power mode power mode จริงๆแล้วถ้าเข้าใจให้ถูกต้องเนี่ยรถไม่ได้แรงขึ้นแต่คันเร่งเนี่ยตอบสนองเร็วขึ้นประมาณ 20-25% นั่นแสดงให้เห็นถึงอะไรเมื่อไหร่ที่เราขับขึ้นภูเขาหรือบรรทุกหนักการขับของผู้ขับขี่ถ้ากด power mode ปุ๊บเนี่ยเราจะขับแล้วรู้สึกเหนื่อยน้อยลง กดคันเร่งนิดเดียวรถพุ่งกดคันเร่งนิดเดียวรถขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขาอย่างเงี้ย มันตอบสนองดีขึ้นทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยอ่อนล้าน้อยลงเหนื่อยน้อยลงและขับสนุกยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ สงสารนายุ้ยนะ เหมือนกระโดดเนาะ
ต้องใช้ gimbal ไหมเนี่ยอันเนี้ย
ใช้กินบอลปะ
เวลา
ลองลงเนินนิดนึงเนอะสำหรับรถกระบะสมัยก่อนที่ลงเนินหรือว่าเนินลูกกระโดดอย่างเงี้ยนะ ข้างหน้าไม่เท่าไหร่แต่ข้างหลังเนี่ย ได้รู้สึกให้ตัวได้นุ่มขึ้นเนาะ พี่คิดเองปะ
ค่ะ
เออ
ปาคิดเองไหม
ปรับเปลี่ยนช่วงล่างนะปรับเปลี่ยนแหนบมา
เปลี่ยนแนวใช่ ช่วงล่างที่ ป้าแนะนำไปแล้วที่เขาปรับเปลี่ยนนะก็มีเรื่องของแหนบนะครับเปลี่ยนจาก5แผ่นเหลือ3แผ่นเปลี่ยนชนิดของเหล็ก แหนบนะเปลี่ยนชนิดของแหนบเป็นเหล็กชนิด high tensile เนาะ3แผ่นที่เหลืออยู่เนี่ยทำเขาบอกเคลมว่าจะนุ่มนวลยิ่งขึ้น แต่ก็สามารถบรรทุกสัมภาระหรือบรรทุกสินค้าเนี่ยได้หนักเท่าเดิมเทียบเท่าเดิมนะ อย่างที่2เขาปรับ ระยะห่างของตำแหน่งหูแหนบ ไม่ใช่หูแหนบระยะห่างของแหนบ2ชิ้นเนี่ยชิ้นบนกับชิ้นล่างเนี่ย เพิ่มขึ้น6องศาทำให้การให้ตัวของตัวบนที่รับแรงกระแทกเนี่ย ถึงตัวรับน้ำหนักเนี่ยมันมีแกลบมากขึ้น6องศาเนี่ย ทำให้เขาบอกว่ารถจะนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นจุดที่3เขาปรับเรื่องของตำแหน่งหูแหนบด้วยเขาปรับบูสต์หูแหนบใหม่ให้สอดคล้องกับการรับน้ำหนักประเภทใหม่นี้ดียิ่งขึ้น สุดท้ายที่ปาแนะนำไปเป็นเรื่องของตัว โช้คนะครับโช้คเขาปรับเรื่องของระยะการยืดของโช้ค สัมผัสได้ แต่ขออีกแป๊บนึงป้าขออีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราลองเส้นทางที่มี อันนี้ป้าจะเน้นเรื่องของตัวช่วงล่างนะครับเพราะว่า เครื่องยนต์2004เนี่ยไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไร จะเน้นเรื่องของเครื่องล่าง แถวนี้มีทางลูกรังให้ขับไหม
ไม่น่ามี
ขึ้นเส้นขาวนะครับเรา สัมผัส เส้นขาวรู้สึกมันจะบางไปแล้วไม่รู้สึกอะไรเลย <laughs> พอได้ น่าจะนุ่มขึ้นนะ คอสะพานครับรู้เรื่องแน่อ่ะ ปล่อยคอสะพานประมาณ40นะครับ ดึกๆสะพานค่อนข้างชันจังหวะลง ดีขึ้นนะครับไม่ได้กระโดดเหมือนม้าเหมือนอะไร ดีขึ้นดีขึ้น นุ่มนวลยิ่งขึ้น ช่วงล่างรถกระบะหลายคนอาจจะไม่คุ้นชินนะครับสำหรับท่านที่ ขับรถเก๋งมาก่อนหรือขับรถที่ไม่ใช่รถกระบะมาก่อนนะป้าพูดยังไงงงเนาะ
อืม
ขับรถเก๋งมาก่อนแล้วก้าวเข้ามาขับรถกระบะ feeling การขับขี่เนี่ยที่กระบะให้ได้ดีกว่ารถเก๋งแน่ๆเลยถ้าเป็นรถตระกูล prerunner นั้นหนึ่งตำแหน่งผู้ขับขี่เนี่ยคุณจะสูงกว่ารถทั่วๆไป เสมือนว่าตำแหน่งที่คุณนั่งเนี่ยจะอยู่บนไหล่ของรถเก๋งนะครับรถเก๋งทั่วๆไปนะไม่รวมรถเก๋งยกสูงนะ จะสูงกว่าทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่เนี่ยดีกว่ามองได้ไกลกว่ามองได้ชัดกว่านั่นคือข้อดีข้อที่หนึ่งนะส่วนข้อที่ต้องปรับเปลี่ยนความรู้สึกนั่นคือระบบช่วงล่างรถเก๋งกับรถกระบะมันมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นะครับมีความแตกต่างกันเรื่องของการสะเทือนด้านหลังมันจะสะท้อนเรื่องของความสะดุ้งบางคนไม่คุ้นชินมีแซวเหมือนกันนะที่ขับรถกระบะครั้งแรกเหมือนขี่ม้าเลยอะไรเงี้ย นะครับ ก็ต้องปรับจูนนิดนึงต้องเปรียบเทียบระหว่างรถกระบะด้วยกันนะป้าลองเหินขึ้นสะพานนะ การสะเทือนด้านหลังทำได้ดีขึ้นจริงๆนะ ไม่มีตึกตักนะทำการสะเทือนด้านหลังทำได้ดีขึ้นขึ้นลงคอสะพานแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้กระโดด เพราะก่อนหน้านี้ที่ขับรีโว่อยู่อะขับแล้วการสะเทือนด้านหลังเนี่ยจะต้องสะเทือน มากกว่านี้รู้สึกได้มากกว่านี้ก็สะเทือนขึ้นหัวในบางครั้ง นะสำหรับลูกนะบางลูกแต่สะพานเมื่อกี้เคยขึ้นอยู่บ่อยๆ เขาตอบสนองในการซับ ขึ้นแล้วก็มีลูกสะท้อนนิดนึงก็เอ้ยรู้สึกได้ว่ารถมันนุ่มขึ้น ปาเชื่อเลยถ้าบรรทุกสัก500กิโล300กิโล500กิโลแล้วมันขับจะยิ่งนุ่มกว่านี้เยอะเลย นะครับ เพราะอะไรทำไมถึงพูดอย่างนี้เพราะรถกระบะเขาออกแบบมาให้เราใช้ในการบรรทุกนั่นเองนะรถกระบะเขาออกแบบมาให้เราใช้ในการบรรทุกนั่นเอง
หมายความว่าถ้าน้ำหนักยิ่งเยอะรถจะยิ่งนุ่มอย่างนี้เหรอคะ
น้ำหนักประมาณหนึ่งน้ำหนักเวทบรรทุกให้พอดีพอดีสัก300โลถึง500โล เนาะประมาณนั้น ดีกว่ารถเปล่าแล้วกัน การสั่นสะเทือนจะดีกว่ารถเปล่านะครับ หลายท่านที่ขับขี่รถเก๋งมาแล้วป้าแนะนำนะครับอยากให้ปรับตัวเข้ากับรถเกียร์ออโต้ของรถกระบะ มันมีความเหมือนแหละมันมีความเหมือนในการขับขี่นะครับแต่ว่าเราควรจะ เผื่อระยะในการเบรกให้มากกว่ารถเก๋งแล้วกันนะเพราะรถน้ำหนักหนึ่งเนี่ยน้ำหนักรถเขามากกว่า2ขนาดวงล้อเขาใหญ่กว่ายางเขาใหญ่กว่าดังนั้นระยะเบรกด้วยน้ำหนักรถที่มากกว่าวงล้อที่ใหญ่กว่าเนี่ยต้องให้ระยะเผื่อมากกว่ารถเก๋งนะอันนี้เป็นความแตกต่างที่อยากแนะนำนะครับ หรือรถดีเซลรถกระบะเนี่ยเวลาขับขี่เราสามารถใช้เกียร์เนี่ยมาถ่ายเกียร์เราสามารถใช้เกียร์เนี่ยช่วยในการเบรกได้ขับมาต้องการเบรกดึงตำแหน่งเกียร์มาที่ตัว S เนี่ยครับแล้วก็โยกลงก็ได้ช่วยในการเบรกได้พอขับ เบรกเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถโยกกลับไปเหมือนเดิมได้ทันทีเลยตัวนี้ไม่ต้องกลัวรถเสียหายนะเพราะมีระบบECU ในการควบคุมในการตำแหน่งการเปลี่ยนเกียร์ต่างๆนะครับสามารถโยกขึ้นมาเพื่อให้รถเกาะถนนขณะเข้าโค้งยิ่งขึ้นก็ได้หรือจะโยกเข้ามาที่ขึ้นลงเขาก็ได้ช่วยในการขึ้นและลงเขา ก็ได้นะครับตำแหน่งนี้ ป้าหาลูกระนาดเจอแล้วเดี๋ยวลองกันที่ลูกระนาดเนาะ เราลองกันทั่วๆไปที่สักประมาณความเร็ว ที่ชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ขับกันนะขาลูกระนาดสัก40แล้วกัน ไปหลายๆไปประมาณ40นะครับผ่านลูกระนาดลูกไม่ใหญ่มากไม่ชันขึ้นลง ดีขึ้นนะขออีกลูกนึง ลูกนี้สักประมาณ30เหมือนที่ชาวบ้านชาวช่องเขาขับกัน อ๋อ20ไม่ทรมานมานั่งหลังเป็นไงบ้าง
ได้ค่ะ
ความรู้สึกได้อยู่ใช่ปะ มันก็ดีขึ้นจริงๆนะ
นี่
เราไม่ได้มโนนะเอาคอสะพานอีกทีนึง ตึกตึก ได้อยู่
นั่งมายังไม่มีจังหวะสะเทือนหัวเลยนะ
ช่วงล่างถือว่าผ่านนะสำหรับความรู้สึก นะครับสำหรับความรู้สึกแต่หลายๆท่านอย่าเพิ่งเชื่อแล้วกันนะครับลองไปทดลองขับที่ศูนย์บริการใกล้บ้านดีกว่าเนาะ ลองไปทดลองขับที่ศูนย์บริการใกล้บ้านของแต่ละท่านดูเชื่อว่าหลายๆที่รถเทสน่าจะรถทดลองขับน่าจะไปถึงแล้วล่ะแต่อย่าลืมนะครับจะไปทดลองขับพกบัตรใบขับขี่ไปด้วย หลังจากที่ได้ทดลองขับ Hilux REVO ตัวใหม่มาแล้วนะครับ ช่วงล่างที่ทาง Toyota เคลมมาว่าช่วงล่างนุ่มขึ้น ที่สัมผัสได้จากการขับเองด้วยความเร็ว 40 60 อะไรก็แล้วแต่เนี่ยรู้สึกว่านุ่มขึ้นจริงเวลาผ่านลูกระนาดผ่านเนินผ่านคอสะพานรถมีความรู้สึกว่านุ่มขึ้นอันนี้ผ่านนะแต่เรื่องของพวงมาลัย handling เนี่ย ด้วยความที่เราขับระยะสั้นๆด้วยความเร็วไม่มากหรือเปล่าไม่รู้นะตัว VFC ใหม่ตัวที่เขาปรับมาใหม่เขาบอกว่าพวงมาลัยจะขับได้สบายยิ่งขึ้นแต่รู้สึกว่าเวลาเลี้ยวด้วยความเร็วต่ำๆเนี่ยพวงมาลัยมันไม่ค่อยคืน feeling การขับขี่มีเบาเป็นบางจังหวะ มีเบาเป็นบางจังหวะนะครับขับขี่ปกติก็ไม่เป็นไรหรอกแต่เวลาเปลี่ยนเลนหรือ lane change เนี่ยพวงมาลัยจะเบารู้สึกว่าเบาขึ้นอันนี้เกิดจากความตั้งใจของทาง Toyota หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ก็ที่ลองมาก็พวงมาลัยยังรู้สึกแปลกๆอยู่แล้วกันเนาะลองรู้สึกแปลกๆเดี๋ยวขอไปขับในตัว4ประตูอีกทีแล้วกันแต่ที่สิ่งที่ประทับใจก็คือช่วงล่าง ทำมาได้ดีนะครับช่วงล่างทำมาดีมากนุ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับป้าขอจบ การทดลองขับรถรุ่นนี้ไว้คร่าวๆประมาณนี้ต้องขอขอบคุณทางบริษัทโตโยต้านครปฐมนะที่ให้เรามีโอกาสได้มาสัมผัสรถรีโว่ตัวจริงในครั้งนี้นะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันที่4ประตูครับผมบ๊ายบาย